ครับท่านผู้ชมครับผม หาพาไปขายแหละครับขายดีช่วงนี้สมเด็จนะครับ ทั้งในสนามมาขายดิบขายดี นะครับ ได้ยินเสียงรถได้ตอนนี้นะ รถหลายข้างทางนะตรงข้ามกำแพงอัสสัมชัญนะมาได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะส่องพาแล้ว อันนี้ผมจบจบตัวเลขไปแล้วโอนเรียบร้อยนะครับโอนเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้กำลังอินกับสมเด็จ นี่ผมมากหลายเลยเนื้อแบบนี้ นี่ได้แล้วของผมเนี่ย นี่นะครับทีเด็ดเก้าเก้าครับ สุดยอดเลยองค์นี้มากหลาย อ่าอันนี้ผมจ่ายเงินเราได้เนี่ย จ่ายเงินแล้วถึงถ่ายนะไม่จ่ายเงินไม่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ แหม นี่ครับเห็นไหมครับแต่ละองค์นี่หนึกเหลือเกิน อ่าผู้ใดมากเนื้อ ใครชอบ ใครชอบเนื้อเดียวกันก็ ไม่ว่ากันเด้อเล่นแค่ชอบเด้อ ไม่รับผิดชอบใครทั้งนั้นแหละสมเด็จเนี่ยขนาดกรรมการยังเถียงกันเลย กรรมการ เก้าคนนี่อีกห้าคนใช่อีกสี่คนไม่ใช่เสื้อไผ่ละครับ นี่ครับที่เด็ดครับ ประมาณนี้ละพี่น้องนี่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  เอาเบิ้งจ้าจ้าไปนี่อันนี้อันนี้ พิมพ์อยู่ๆน้อยเดี๋ยวไปขายสนามละจ่ายเงินหมดแล้วนะ เอาเบิ้งซ้ำนี่แหละนี่ค่อยมักอันนี้เลย นี่ เดี๋ยวองค์นี้จะไปเฮ็ดตลับ องค์นี้สงสัยต้องไปทำตลับห้อยนะจ๊ะ องค์นี้ มักหลายเดี๋ยวดูดิครับพี่น้องอืมนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยดูครับ ให้ดูซีมุมเลยครับม้วนสารดีมากเลยเนี่ย ผมก็บ่เคยได้หอดหลักพันตั้งแต่ขายได้แต่หลักร้อยเอาไปก็ได้ <laughs> เอาไปขายได้แต่หลักร้อยพี่น้องขออย่าเศร้าแท็กเด้อเพราะว่า เห็นเขาทักเห็นพี่น้องกันเนี่ยทักมาซื้อสมเด็จผมว่าเปิดแค่หลักร้อย สามร้อยสี่ร้อยย่างมากอ่ะนะโดยเฉพาะลูกค้าเก่าๆนี่ แทบสิบ่ได้ไปกาดอย่างเขาเลยแต่ว่าอย่าไปต่อหลายเด้อผมหมดค่าน้ำมันหลายเด้อนี่ เพราะเปิดเปิดกันค่า ว่าง่ายๆซะว่าคันผมเปิดเบาแล้วจะต่อผมหลายเด้อเพราะว่าบ่ซั่นมื้อนี้ผมเปิดกาดราคาเลยดิ <laughs> เพราะว่าสังเกตว่าคันผมเปิดราคาเบาๆแล้วนี่นั่นแหละคือหมายความว่าผมผมเอาประมาณนั้นแหละ ผมบ่ได้ว่าเปิดราคาเพื่อให้ต่อเด้อนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้า ถ้าผมสังเกตแล้วว่าผู้ใดนี่ต่อผมหลายคักเนี่ยผมสิกาดแล้ว หมายความว่าเปิดให้เปิดสูงๆเพื่อให้ต่อเด้อบัดเนี่ย บ่ซั่นผมอยู่บ่ได้เด้เสียค่าน้ำมันรถมาเนี่ยหลายบาทแล้ว อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะเบิ่งไปอีกจักหน่อย อันนี้ซื้อแล้วล่ะจ่ายเงินแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระพี่เขาดอกพระเพิ่นวางอยู่บ่บ่เป็นทางผมเพิ่นก็มีมุมของเพิ่นอยู่หลายคนก็มักอยู่อันนี้หลวงพ่อเงิน อันนี้ก็อีกวิชาหนึ่งอ้ายเรามัก เจ้าของว่าถาดนี่แน่นอนแล้วว่าเรามักทางนี้แต่ว่าผมบ่บ่มักผมมามักทางคุณ <laughs> ผมซื้อแล้วผมมักแบบนี้ นะครับ อันนี้ประหลัดขีกข้างไหนว่าไม่แกะจานเต็มเลย
ก็เหลือหลวงพ่อเหลือนะเจ้าของบอกหลวงพ่อเหลือใช่
ฮะ เจ้าของว่าหลวงพ่อเหลือว่าซั่น
ผมไม่รู้
อ่าเจ้าเจ้าของว่าหลวงพ่อเหลือในแห่งกึบเราพี่น้องเอ้ยข่อยหาที่เด็ด บางอันผมเกาขึ้นบ่ได้นะครับมันอาจจะมีนั่นนี่อยู่ บางอัน นี่ครับเอาเบิ้งสมเด็จเราจังน้อยแล้วว่าทางนี้ที่เด็ด แต่ว่าวิ่งมาซื้อเองนะผมไม่ได้วิ่งกลับมาแล้วนะอยู่ที่ตรงไหนนะพี่ตรงข้ามตรงข้ามกำแพงกับสำชันนะเนี่ย ทางทางไป เขาเรียกว่าทางไป ถนนสุขุมวิทเส้นหนองยายบูเส้นเนี้ย นี่นะครับ พี่ๆวิ่งกันมาเองนะผมผมกลับแล้วผมจะไปกินข้าวแล้วข้าวเช้าไม่ได้กินเด้อ ว่าผมไม่วิ่งกลับมาซื้อนะผมจะไม่วิ่งกลับมาซื้อผ้าให้ใครนะเพราะว่าผมเคยช้ำใจมาหลายรอบแล้วนะวิ่งกลับมาซื้อพอเอาไปส่งแล้ว ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกข่อยเสียทั้งค่าน้ำมันรถ เสียทั้งเงิน <laughs> บอกให้ข่อยกลับไปซื้อผ้า ซ้ำตัวข่อยครับ เออรอบหน้าข่อยก็บ่ให้เครดิตแล้วหาละคนพี่องค์นี้ยังอยู่ไหมเพราะเขากลับไปซื้อมาแล้ว เอ้าผมว่าเอาจ้อย ผมเลยว่าบ่ซื้อแล้ว เออเพราะว่าคันมีซ้ำใดก็ซื้อไปซ้ำนั่นนะพอแล้วนะครับ นี่ผมบ่ได้ซื้อมา อ่าเบิ่งอีกรอบหนึ่งดู อันนี้เขากล้องแห่งมันครับนี่นี่ เออสงสัยสิมีกินแล้วล่ะ ยังสี่นี่ยุสนามนี่ผมกาดสูงเลยเด้ผมไปขายสนามผู้ใดซ่องเข่าตาข่อยกาดสูงแหละ ค่อยค่อยคันค่อยจำ พูดง่ายๆว่าถ้าผมจำหน้าไม่ได้เนี่ยผมกาดอยู่แล้วถ้าถ้าถ้าจำหน้าได้ทุกวันผมไม่เคยกาดใครนะเห็นเดินไปเดินมานะ อ่าโอเคนะท่านผู้ชม นี่เขาเรียกว่าอาชีพมหัศจรรย์เขาว่า ไม่ว่าใครก็มีโอกาสได้พระแท้ ไม่ว่าใครก็มีโอกาสโดนพระเก๊เหมือนกัน <laughs> บ่ว่าเจ้าสิเป็นด็อกเตอร์ว่าเป็นทนายแหละข้อยเห็นมาหลายรายแล้วไปซองผ้านี่เด้อครับพี่น้อง ทุกคนมีโอกาสทั้งนั้นแหละครับค่อยมากหลายองค์นี้เด้ออ่ะลุยๆนะครับ สาธุสวัสดีครับ